แขกรับเชิญพิเศษที่เราได้รับเกียรติมาครับเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยครับนั่นก็คือคุณสกาวสำราญคงครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยและผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรมช่องทางการขายบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ
ครับ อืม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปพบกับเธอกันเลยครับ
สวัสดีคุณสกาวก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แน่นอนนะครับมนุษย์พ่อมนุษย์แม่ในยุคนี้ก็คงสงสัยแล้วล่ะหลังจากที่เราเกริ่นมาในช่วงต้นนะครับว่าจริงๆแล้วแนวทางของเขาอะครับในการวางแผนจัดการเรื่องของการเงินให้กับลูกเนี่ยตอนนี้มันจำเป็นแค่ไหนครับแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างครับที่เขาต้องกังวลครับคุณสกาวครับ
ค่ะ พอเป็นมนุษย์พ่อมนุษย์แม่ก็จะแตกต่างจากการวางแผนสำหรับกลุ่มคนโสดหรือยังไม่มีลูกนะคะ
อืม
ครับ
เป้าหมายหลักๆเขาก็คงจะโฟกัสที่ลูกเป็นสำคัญนะคะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็อยากจะมองเห็นอนาคตของลูกที่สดใส เพราะฉะนั้นแนวทางของการวางแผนเนี่ยจึงต้องคิดเผื่อมากๆเลย
ฮะ
นะคะ คราวนี้ อันแรกอนาคตของลูกต้องมาจากการศึกษา
อ่าครับ
เป้าหมายของลูกอะค่ะส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เรียนได้ดีที่สุด
ฮะ
นะคะ
สูงที่สุด
สูงที่สุดอาจจะเป็นโรงเรียนใน ประเทศหรือต่างประเทศ
ฮะ ครับ
อืม
นะคะ แล้วค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ก็เยอะด้วย
สูงมากครับผม
ฮะ
นะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อต่างๆนะ
อืม
ฮะ
คะ ความเสี่ยงพอพูดถึงเป้าหมาย ความเสี่ยงก็เลยมีหลายๆปัจจัยด้วยกัน ความเสี่ยงในที่นี้ก็คือความเสี่ยงที่จะทำให้ลูกไม่ถึงเป้าหมาย
ฮะ
ตามที่ลูกตั้งใจหรือพ่อแม่คาดหวัง
ครับ
ค่ะ ก็เลยจะเป็นความเสี่ยงเรื่องคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ ตัวคุณพ่อคุณแม่เองผู้ที่หาเงิน ผู้ที่หารายได้
ครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่อะค่ะ เขาก็สามารถที่จะมีเงินเลี้ยงดู
อ่า
ลูกส่งเสียไปได้
ฮะ ครับ
นะคะ อีกอันนึงถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ ก็ต้องมั่นใจได้ว่า เงินเหล่านั้นอะมันวางไว้ถูกที่ถูกทาง
อืม
ฮะ
แล้วก็สามารถตอบโจทย์เป้าหมายลูกได้ ความเสี่ยงก็เลยมีเรื่องของว่า ชีวิต
ฮะ
ช่วงการเขาเรียกว่าอะไรการหาเงินของคุณพ่อคุณแม่
ชีวิต ครับ
ครับ
นะคะ ถ้ามีระยะเวลามากพอเตรียมเป้าหมายได้
ฮะ
อันนี้เป้าหมายก็น่าจะเป็นจริงได้ ค่ะ
อาครับคราวเนี้ยมามองในมุมของการวางแผนก่อนครับว่าจริงๆแล้วแนวทางที่ต้องทำจริงๆอะครับในการที่จะต้องคิดไล่
ค่ะ
step มา checklist ที่เขาต้องมีอะครับเขาสามารถวางแผนในเรื่องอะไรก่อนอะไรหลังหรือว่าเรื่องไหนที่เขาควรจะโฟกัสเป็นพิเศษครับ
โอเคค่ะ ดีเลยคำถามนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแน่นอนค่ะ รายจ่ายต่างๆ ก็จะมีหลายอย่าง
ครับ
นะคะ รายจ่ายก็เริ่มจาก ตัวสร้างทรัพย์สิน
ฮะ
นะคะ รายจ่ายที่จำเป็น เพราะฉะนั้นการเก็บก่อนใช้คือสำคัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แต่ไม่ได้เก็บแค่ตัวเองละต้องเก็บเผื่อคุณลูกด้วย
ฮะ
นะคะ จะเก็บได้อย่างไรก็ต้องมีการวางแผนเริ่มต้นจากวางแผนค่าใช้จ่ายนี่แหละเหมือนหลักการอาจจะเป็นเบสิกสำหรับคนทั่วไปเก็บก่อนใช้
ฮะ
นะคะคราวนี้ค่าใช้จ่ายสำคัญก็คือค่าใช้จ่ายสำหรับอนาคตลูก
ครับ
นะคะบางท่านก็อาจจะมีการวางแผนเก็บการเงินบางส่วนเพื่อเป้าหมายทางการศึกษา
ครับ
นะคะแต่คุณพ่อคุณแม่จะมั่นใจได้ยังไงว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยจะสามารถเก็บได้ตามเป้าหมายจริงๆ
ฮะ ครับ
นะคะคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่นะสมัยนี้ก็เลยมีแผน protection เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
คือการปกป้องเงินก้อนนี้เพื่ออนาคตของลูกโดยเฉพาะ
ฮะ
ค่ะก็เลยเป็นแผนปกป้องอนาคตของลูกบางท่านก็เลยเก็บเงินผ่านตัวประกันชีวิต
ครับ
ซึ่งเป็นประกันชีวิตสำหรับคุณลูก
อาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นแบบนี้แบบโดยเฉพาะเพื่อเด็กเพื่อลูกของเราใช่ไหมครับ
แบบ ค่ะ เพื่อลูกของเราอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มั่นใจได้ว่าจะมีเงินสำหรับลูกแน่ๆในอนาคตเพราะส่วนใหญ่ประกันนี้จะคุ้มครองเด็ก
ฮะ ครับ
ระยะเวลาไม่ยาวมาก
ฮะ
นะคะแล้วก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าพอครบกำหนดอะ เราจะได้เงินก้อนตรงนี้เพื่อการศึกษา
ฮะ
ค่ะยกตัวอย่างเช่น บางแบบประกันเราบอกว่าอุ๊ยลูก3ขวบละเริ่มเข้าโรงเรียนละ
ครับ
เราจะวางแผนเพื่อสร้างเงินก้อนหนึ่งอะให้กับลูกตอนมหาวิทยาลัยพอนึกถึงว่าตอนมหาลัยอะค่ะเราอะจะต้องมีเงินเตรียมพร้อมเพื่อค่าใช้จ่ายสำหรับลูก
อืม ครับ
ที่ก้อนใหญ่ระดับหนึ่งนะคะบางแบบประกันบอกว่าอุ๊ยมีระยะเวลาที่จะได้รับเงินก้อนตอน15ปี
ฮะ
3ขวบบวกไปอีก15ปี ตอนนั้นลูกก็อายุ18ละ18เนี่ยกำลังเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยละ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ไล่เก็บเงินมาณเวลานั้นน่ะมั่นใจได้เลยว่าลูกจะมีเงินก้อนสำหรับการศึกษาระดับสูง
ฮะ
อืม
ค่ะแบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ครับผมก็ จริงเหมือนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยแค่ฝากเงินหรือว่าลงทุนสำหรับตัวเราเองเนาะแต่พอวันหนึ่งเนี่ยเรากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยเราก็เรียกว่ามีคนที่เราต้องคิดถึงด้วยนอกจากตัวเองเนาะก็คืออาจจะมีลูกอาจจะมีภรรยาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆโดยเฉพาะกับลูกเนี่ยเรื่องของการวางแผนการเงินผ่าน
ค่ะ
Product อย่างประกันเนี่ยจริงๆมันก็สามารถดีไซน์ได้ใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยอยากให้ลูกเรียนอะไรตอนไหนปีไหนนะครับแล้วก็สามารถวางแผนผ่านตัวประกันนี่แหละนะครับเพื่อที่จะบอกว่าพอผ่านไป12ปี18ปีเนี่ยก็จะมีเงินก้อนเพื่อให้ลูกเนี่ยสามารถไปเรียนอย่างที่ตั้งใจไว้ได้
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็มั่นใจอยู่แล้วแหละว่าเราส่งเลี้ยงดูลูกได้แต่ในกรณีที่เกิดเหตุไม่
ครับ
อ่าครับ
คาดฝันเสียชีวิต เจ้าเงินก้อนนี้ต่างหากที่เป็นตัวการันตีอนาคต
อืม
ของลูกของคุณได้ว่ายังไงมีเงินก้อนนี้เตรียมไว้ให้แน่ๆไม่ว่าพ่อแม่จะอยู่หรือจากไปค่ะ
อืม
ถ้างั้นผมถามเพิ่มในมุมนี้หน่อยแล้วกันครับว่าไอ้ประกันถ้าสมมติเราอยากจะป้องกันความเสี่ยงด้านเนี้ยครับประกันชีวิตที่ควรทำเนี่ยมันมีแบบประกันที่โอเคถ้าเรากลัวว่าเราเกิดเสียชีวิตขึ้นมาแล้วลูกไม่มีคนดูแลเราจะทำประกันชีวิตตัวเราเองหรือว่ามันมีแบบประกันไหนสำหรับของลูกไหมครับที่สามารถคุ้มครองในเรื่องนี้ไปด้วยกันได้เลยครับ
ค่ะ ก็จะมีแบบที่คุ้มครองสำหรับเด็ก
ครับ
คือเราโฟกัสที่ลูกเราอาจจะทำให้คุณลูก
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันบางแบบประกันเขาก็คุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ผู้ชำระเบี้ยด้วย
อาครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของแบบประกันที่เรียกว่าคุ้มครองครบทั้งลูกนะคะแล้วก็พ่อแม่หรือว่าคนที่ชำระเบี้ยหรือคนที่ดูแลเด็กนี่แหละ
ครับ ครับ
นะคะ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะจำนวนเบี้ยนะคะโดยลักษณะของผลประโยชน์ตรงนี้จะเบี้ยที่จำเป็นต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายแล้วถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน
อืมครับ
นั่นหมายความว่าความคุ้มครองยังคงต่อเนื่องนะแต่เบี้ยประกันไม่ต้องชำระแล้วเพราะผู้ชำระเบี้ยไม่อยู่แล้ว
ครับ
ก็ เงินก้อนต่างๆที่จะได้ตามระหว่างทางเนี่ยก็เรียกว่าได้ผลประโยชน์ครบ
ครับ
นะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้ชำระเบี้ยซึ่งตัวเนี้ยอาจจะเป็นแนวทางของการวางแผนเพื่อการศึกษาบุตรได้แบบโฟกัสเฉพาะเลย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จริงเรียกได้ว่าในมุมของคุณพ่อคุณแม่เนาะก็อุ่นใจแหละนะครับเพราะว่าสมมติเรา plan มาทุกอย่างดีแล้วล่ะแต่วันหนึงเนี่ยเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวของผลประโยชน์ตัวนี้แหละที่สามารถส่งต่อไปให้กับลูกหลานแล้วก็ยังสามารถเรียกว่าส่งให้เขาเนี่ยยังสามารถเรียนหรือว่าเอาไปใช้อื่นๆได้โดยที่ไม่ได้เป็นภาระว่าลูกหลานเหล่านั้นเนี่ยต้องมาจ่ายค่าเบี้ยแทนถูกไหมครับ
ค่ะอีกอันนึงที่อยากจะ แชร์แล้วกันนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราคาดหวังว่าอุ๊ยลูกของเราจะเติบโตโดยไม่มีเหตุแบบความเสี่ยงใดๆ
ครับ อืม ครับ
แต่ในเด็กอะค่ะก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน นะคะในเด็กสามารถเกิดโรคร้ายได้
อืม
ฮะ
แล้วพอเกิดปุ๊บมันก็จะต้องดึงเงินในกระเป๋าคุณพ่อคุณแม่ที่จะเตรียมไว้กับลูกนี่
อ่าใช่
มารักษา
แหละ ออกไปอีก
ครับ
ฮะ
ค่ะความเสี่ยงเหล่านี้ ซึ่งเราสามารถโอนตรงนี้ได้ให้กับแบบประกันบางแบบหรือว่าบางบริษัทที่เขารับประกันโรคร้ายในเด็กค่ะ
อืม ครับ อืม ก็เรียกว่านอกจากจะให้ความคุ้มครองในเรื่องของชีวิตแล้วเนี่ยก็ยังมีความคุ้มครองในเรื่องของโรคร้ายแรงด้วย
ด้วย
ครับ
ค่ะ
และไอ้โรคยอดฮิตตอนเนี้ยครับที่มักจะเจอกันในเด็กว่าไอ้โรคร้ายแรงเหล่าเนี้ยจะเจอกันบ่อยและเป็นความเสี่ยงที่ต้องระวังอะมันมีโรคอะไรที่โผล่ขึ้นมาบ้างครับ
บางครั้งเราอาจจะไม่คิดว่าจะเป็นในเด็กได้อย่างเช่นโรคเบาหวาน
ครับ ฮะ
โรคเบาหวานในเด็กสามารถเป็นได้นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วพอเป็นแล้วเนี่ยส่งผลกระทบคือพอเป็นแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องใช้เงินก้อนหนึ่ง
ฮะ
ระดับหนึ่งในการรักษา
ครับ
นะคะก็จะมีโรคเบาหวานหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะแต่ถ้าเจ็บป่วยน้อยๆคุณพ่อคุณแม่คงไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าสามารถ
ฮะ
support จ่ายได้แต่การที่เป็นโรคร้ายบางอย่างเนี่ยอันนี้น่ากลัวกว่านะคะ
ครับ อืม
สำหรับเด็กนะคะบางครั้งถ้าเกิดโรคร้ายแรงบางชนิดขึ้นมาแล้วเนี่ยพอเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย บริษัทเนี่ยจะไม่สามารถรับประกันเป็นประกันสุขภาพต่อเนื่องได้นะคะก็คือต้องชำระค่าใช้จ่ายเรื่องของการรักษาเองแต่สำหรับความคุ้มครองเรื่องโรคร้ายแรงเนี่ยทันทีที่พบนะคะตามเงื่อนไขเนี่ยก็จะจ่ายเงินก้อนให้กับคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนำเงินก้อนนี้ไปดูแลรักษาก่อนได้
ครับ
นะคะเป็นการเรียกว่าวางแผนก่อนที่จะเกิดเหตุเพราะถ้าเกิดเหตุโรคร้ายแรง
ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยก็จะ ทำให้ไม่สามารถรับประกันตรงส่วนนี้ได้ค่ะ
อืมครับผม แล้วนอกจากความเสี่ยงที่คุณสกาวเมื่อกี้ได้เล่าไปเนาะนะครับทั้งเรื่องของชีวิตทั้งเรื่องของโรคร้ายแรงเนี่ยแล้วมันจะมีความเสี่ยงอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับที่เหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้อง concern เนี่ยต้องกังวลว่าอาจจะเกิดขึ้นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเด็กๆเด็กๆมักจะเรียนรู้ใช่ไหมคะเราก็จะซุกซนซนไหมคะตอนเด็ก
ครับ
สนมากครับผมวิ่งกระจุย
<laughs> นะคะเด็กๆเขาก็จะชอบเรียนรู้อะค่ะแล้วอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นบ่อยได้
ครับ
ครับ
ง่ายแล้วแบบอุบัติเหตุบางทีจุกจิกจุกจิกเราก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา
จะเจ็บป่วยอืม
เด็กน้อยเหล่านั้นนะคะซึ่งตรงนี้หลายบริษัทนะคะหรือว่าแบบประกันต่างๆที่เขาคุ้มครองตรงเด็กเรื่องของอุบัติเหตุในเด็กเนี่ย
ครับผม ครับ อืม
มีความคุ้มครองให้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม ครับ
ว่าจะต้องนำเงินบางส่วนออกไปดูแลลูกนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
อืม
และในเด็กก็เกิดขึ้นได้บ่อยด้วย
ใช่
นะคะ เรียกได้ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราวางแผนนอกจากคุณพ่อคุณแม่วางแผนด้วยตัวเราเองแล้ว
ครับ
วางแผนคุ้มครอง protection การป้องกัน ด้านของ ความเสี่ยงต่างๆของตัวเองแล้วอะค่ะ
ครับ
ถ้าเรามีแผนเพื่อลูกโดยเฉพาะนะคะเงินของเราก็ไม่ได้กระจายไหลออกไปกับความเสี่ยงต่างๆตรงนี้ก็จะช่วยเซฟ
อืม
เงินสำหรับครอบครัวสำหรับเป้าหมายของลูกได้ ค่ะ
จริงๆถ้าฟังมาถึงตรงนี้ผมก็เข้าใจว่าประกันเพื่ออนาคตของลูกอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันความเสี่ยงเหตุนั้นนี้นู้นที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆแล้วบริษัทประกันที่ทำอ่ะจะต้องค่อนข้างที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หรือว่าสิ่งที่ควรจะ concern จริงๆสำหรับลูกใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเรามองในมุมของการเก็บเงินเพื่อการศึกษาของลูกอย่างเงี้ยโอกาส
ค่ะ
miss มันต้องแทบจะเป็นศูนย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่างๆระหว่างทางที่มีโอกาสเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกอุบัติเหตุโรคร้ายแรงหรือแม้กระทั่งคนชำระเบี้ยไม่อยู่จ่ายเบี้ยจนทำให้แผนมันผิดเพี้ยนไปอย่างเงี้ยถ้าบริษัทไหนสามารถทำได้นะครับเราก็คิดว่าแผนแบบนั้นน่าจะเหมาะกับ มนุษย์พ่อมนุษย์แม่ในยุคนี้ที่ต้องการที่จะวางแผนในชีวิตลูกให้มันครอบคลุมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อืม โอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็อาจจะอยากให้คุณสกาวช่วยทิ้งท้ายสักนิดนึงนะครับสำหรับการวางแผนการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นในมุมของคุณพ่อคุณแม่เองหรือว่าในมุมของคุณลูกเองเนี่ยว่าเราควรวางแผนการเงินยังไงหรือมีทริคอะไรสำคัญสำคัญที่คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยต้องให้ความสำคัญสักนิดนึงครับผม
ค่ะสำหรับบุคคลที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเป้าหมายสำคัญเชื่อว่าก็คืออยู่ที่คุณลูกของเราอยากจะเห็นอนาคตของลูกของเราสดใสเติบโตก้าวหน้าได้นะคะดังนั้นการวางแผนการเงินของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนอกจากวางแผนเซตระบบของตัวเองแล้วยังต้องคำนึงเผื่อคุณลูกของเราด้วยนะคะเพราะอนาคตของลูกอะค่ะผูกอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลย
อืม อืม ครับ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่วางแผนดีนะคะมีสถิติงานวิจัยว่าไม่ว่าจะเป็นเชิง business นะคะถ้าเรามีการวางแผนเนี่ยจะช่วยให้ความสำเร็จเกิน 30% เป็นจริงได้
อื ม
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของคุณพ่อคุณแม่ที่มีการวางแผนการเงินที่ดีรวมถึงผูกเป้าหมายของตัวเองกับลูกไปด้วยเนี่ย
ครับ
อนาคตของลูกก็จะสดใสแน่นอนวางแผนเริ่มได้ด้วยการเก็บก่อนใช้ขณะเดียวกันคุณพ่อ
อืม
คุณแม่วางเงินไว้ถูกที่อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่สอดคล้องกับความเสี่ยงที่คุณรับได้
ครับ อืม
เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเงินเหล่านั้นนะคะต้องไม่ไหลออกกับสิ่งที่ไม่จำเป็นด้วยแล้วก็ไม่ไหลออกไปกับความเสี่ยงที่จริงๆแล้วเราปกป้องได้นะคะก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านของประกันชีวิตที่คิดมาเผื่อคุ้มครองครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงในเด็กที่จำเป็นต้องเสียเงินก้อนไป
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุในเด็กที่เกิดขึ้นได้แต่มีคนช่วยบรรเทาภาระตรงนี้ค่ะเงินก้อนก็จะไม่ไหลออกไปจะทำให้เป้าหมายการศึกษาหรือเป้าหมายของลูกเป็นจริงได้ค่ะ
ซึ่งนอกจากความเสี่ยงนะครับเราก็ยังได้รู้ถึงเทคนิคในเรื่องของการบริหารจัดการเงินเนาะในมุมของคุณพ่อคุณแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนอกจากจะดูแลเรียกว่าสุขภาพเงินของตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังต้องวางแผนให้ลูกด้วยถูกไหมครับซึ่งวางแผนให้ลูกเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องโรคร้ายแรงเรื่องอุบัติเหตุรวมถึงชีวิตเนี่ยรวมถึงเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามันมี Product ทางการเงินหลายๆแบบแหละนะครับที่สามารถดีไซน์แล้วก็สามารถ match ให้เข้ากับความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะส่งต่อหรือว่าคุ้มครองลูกของตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดครับของทริคดีๆนะครับในการป้องกันความเสี่ยงอนาคตของลูกที่มีแนวทางหลากหลายแนวทางที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับเพื่อทำให้ลูกน้อยของเรามีอนาคตที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับก็วันนี้ขอบคุณคุณสกาวมากเลยครับที่มาร่วมรายการกับเราครับ
ยินดีค่ะ